อีกหนึ่งงานครับผม กับงานซ่อมแอร์ Honda Accord ปี สองพันเก้า มาด้วยอาการลูกค้าแจ้งว่าแอร์ไม่เย็นครับ แล้วก็เพิ่มเติมน้ำมันรั่วซึม นะสาเหตุ แอร์ไม่เย็น
โอ้ไปขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับนี่แม่เหล็กเสีย
ใช้จนขนาดนี้เหรอ
ครับแอร์ไม่ทำงานแอร์ไม่เย็น ตัวนี้
คือหลุดเป็นชิ้นๆนี่น่ะ
ใช่ตัวนี้มันไหม้ไง นี่ไหม้มันก็เลยไม่ไม่ดูดตัวนี้
เฮ้ยขับได้ไงวะ
แต่ว่ามี คราบน้ำมันรั่วด้วยนี่พอรั่วตัวนี้ปุ๊บ แล้วก็มาโดนไดชาร์จไงอ่าโดนไดชาร์จปุ๊บ แล้วก็โดนหน้าคลัตช์คอมแอร์อ่ามันก็ไหม้เกิดอาการไหม้สาเหตุมันก็คือพวก น้ำมันรั่ว
อืม
แล้วลูกค้าไม่ทำไงก็ทิ้งไว้นานอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็เปลี่ยนเปลี่ยน
ยาว
ไอ้ซ่อมปั๊มเปลี่ยนชุดซ่อมปั๊มแล้วก็สายพานหน้าเครื่องด้วยแล้วก็หน้าคลัตช์ ครับล้างเสร็จเรียบร้อยครับปั๊ม power พร้อมประกอบ ซ่อมมาแล้วครับเนี่ย ซีล ชุดโอลิง กรอบครับ ปั๊ม power กรอบเสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมใส่เปลี่ยนชุดซ่อม เรียบร้อยครับ ชุดหน้าคลัตช์มาแล้วครับผม ปล่อยแม่เหล็ก ประกอบ ประกอบเสร็จแล้วครับผม แอร์เย็นน้ำ ต่อท่อแอร์เลยครับน้ำต่อสายแอร์เลย เรียบร้อยครับ ทำงาน